ครับผม
โอเคไหมคะเริ่มได้เลยไหมคะ พอไหมอ่ะโอเค
โอเคครับ
อ่ะวันนี้มาร่วมงานในทีม Puppy นะคะหมาเด็ก
อ่าโหน่ารักน่ารักมากเลยเป็นงานที่แบบน่ารักแล้วก็เข้ากับชาวหมูยอมากๆเพราะว่าหมูยอเนี่ยมีแต่คนน่ารัก
น่ารักจริงไม่ได้กัดฟันพูดครับผมตรงตามธีมอยู่ฮะแล้วก็ตัว box set เขาน่ารักมากจริงๆครับก็ถ้าคนมี
คิดว่าแต่ละคนเป็น type หมาเด็กแบบไหน
หมาเด็กแบบไหน
ผมเป็น หมาเด็ก
เอาพี่วอบอกหยินก็ได้แล้วหยินก็บอกพี่วอ หยินเป็นหมาเด็กแบบไหน
เพราะมันหมาตัวเองแหละ
ยังไง
อาจจะแบบรัก ความสงบแล้วก็นิ่งๆแล้วก็แบบว่า save energy
แต่มาผมตอนเด็กไม่ safe นะ
ไม่ save หรอ
เดินเดินเดินมาอึหน้าห้องน้ำแล้วก็มองหน้า
อาจจะเดิน ก็อาจจะเป็นมึนๆอย่างนั้น
พี่วอ
อาจจะเป็น พลังเยอะจะเป็นหมาเด็กสไตล์พลังเยอะจะต้องไปหาที่ปลดปล่อยพลังงานล้นๆ
อย่างเช่นวันนี้ก็คือมีกิจกรรมสนุกๆเยอะเลย
มีเกมให้เล่นเลยครับก็อย่างที่บอกว่าตอนแรกเกมเขาให้ เราทำอะไรนะ
มี
หนูจะต้องใช้ขา
อ๋อ มีใช้ขาอะไรต่าง
มีความมั่นใจในการเล่นขนาดไหนคะบนเวที
ถ้าเป็นเกมก่อนจะเปลี่ยนเนี่ยไม่มั่นใจเลยเพราะว่าบทลงโทษนี่ยืนขาเดียวอะไรเงี้ย
ๆอ๋อ
ก็เลยขอเปลี่ยน มันทำได้แหละแต่ว่ามีปัญหากันเรื่องขากันเลยก็เลย เปลี่ยนมาเป็นเดินส่งบอลก็ง่ายขึ้นหน่อย
มี item ไหนที่แบบว่าเป็นพิเศษไหมเพราะว่าเมื่อกี้มีการทาย item ด้วยมีอะไรที่คิดว่ามันเป๊ะที่สุดในการที่แบบว่าเห็นแล้วปุ๊บเรารู้ปั๊บเลย
งูหางกระดิ่งเหรอใช่ไหม
ใช่ลิปกลอสคือจำขึ้นใจครับ
อ่ะก็ดี
งูหางกระดิ่ง
นิยามใหม่เลยนะ
แต่ว่ามันเป็นอะไรที่น่ารักมากครับถ้าเกิดคุณได้ดู ใน box set นั้นอ่ะคือน่ารักทุกชิ้นโดยเฉพาะเนี่ยแหละลิปกลอสคือผมชอบ ที่มันมีการขยับอะไรเงี้ย
Detail
หยิบมาทุกคนต้องแบบโอ้โหน่ารักจัง
ครับ
คุณหยินนะคะ
ยังไงนะครับ
มีชิ้นไหนที่ว่าชอบพิเศษ
ชอบเป็นพิเศษก็ผมชอบ จริงๆก็ชอบตัว gloss เหมือนกันเพราะว่าดีไซน์เขาแตกต่างครับแต่ว่าอีกอันนึงก็ชอบตัวเป็นลิปจริงๆชอบลิปแบบลิปเจลลี่ก็น่ารักเหมือนกัน
ถ้าจะหาซื้อที่หาซื้อได้ยังไงนะคะ
โอ้ยไม่ยากอีฟนะฮะ EVEANDBOY
EVEANDBOY
ครับผมก็คือใกล้ๆเลยก็คือเดินเข้าไปเลือกซื้อได้เลย
ครับผม
ฝากงานที่แบบแฟนๆได้มาเที่ยวได้มาเช็คอินกัน
โอ้โห ต้องบอกว่าฝากงานนี้ด้วยนะครับของซีเปน่านะครับก็มีกิจกรรมให้ทำผมดูในคลิปมั้ง มีการโยนลูกเต๋าวันนี้ใช่ไหมมีกิจกรรมใช่มีทอยเต๋าเนี่ยคือแผ่นตรงนั้นอ่ะมันคือเป็นแบบบันไดงู
มีโยนมีทอยเต่าด้วยเหรอครับเนี่ย อ๋อเหรอ
เป็นเกมบันไดงูแล้วก็ตรงนี้ก็จะมี
ตีกอล์ฟป่ะ
ตีกอล์ฟ ซึ่งไม่รู้ว่ามันอาจจะมีของรางวัลแจกอะไรหรือเปล่าครับแล้วก็ตรงนั้นก็จะมีโชว์ผลิตภัณฑ์ด้วยใครสนใจหรือว่าใครอยาก
มาลอง test ผมว่ามาลอง test ได้มาลองดูตัวจริงว่าเขาน่ารักขนาดไหนแล้วก็สีจะตรงตามที่เราชอบไหมสไตล์เลยผมว่าแต่ว่าก็เป็นคอลเลคชันที่น่ารักจริงๆครับควรมี
มาลอง test ได้
โอเคค่ะ
อ่ะเริ่มจากนี้ก่อนถ้าไปคอนเสิร์ตเป็นไงบ้างกับการกลับมาทำเป็นลูกทุ่งเลย
ลูกทุ่งเลยจ๋าๆเลยครับ คือ เราก็ไม่เคยทำแบบ จ๋าขนาดเนี้ยแล้วก็มีออกเพลงใหม่เป็นลูกทุ่งด้วยฮะ ก็ รอติดตามครับ 6 โมงเย็นนี้ปล่อยเพลง
แสดงว่าความลับที่เปิดเผยมาทุกคนเดาถูกหมดเลยตั้งแต่ต้นปีว่าเราจะมาทิศทางนี้ม่วนจอย
ไม่น่าเชื่อลายเส้นเรามันชัด อาจจะใช่อาจจะใช่ก็เดาถูกครับ
แล้วพอมันเป็นลูกทุ่งเราต้องแชร์กันยังไงบ้างเพราะว่าเรา รูปลักษณ์เราภาพลักษณ์เราจะไม่ได้มาทางนั้นโดยตรง
ความรักเราไม่ลูกทุ่งใช่ไหม
ไม่ลูกทุ่งเราไม่ลูกทุ่งเราคน
เหรอ
เป็นคำชมนะเนี่ยเป็นคำชม
กรุง เราคนกรุงเนี่ยเดินสยามพูดได้เลยอ่ะยังไงบ้างยังไงบ้าง
โอ้ ผมเขาเดาถูกแหละเขาเดาถูกว่า character คือเราเป็น ค่ายที่ทำอะไรชอบทำอะไรใหม่ๆอยู่แล้ว
ฉีกๆอ่ะ
ฉีก
ไม่เกินด้วย
ทุกคนใช่อันนี้คือเป็นอะไรที่ใหม่มากแล้วผมรู้สึกว่านี่จะเป็นครั้งเดียว ในชีวิตเราแล้วแหละ จริงๆที่จะได้ทำอะไรอย่างนี้สักครั้งหนึ่งในชีวิตครับก็คือการทำแบบลูกทุ่งจ๋าๆเลย แล้วก็ ในงานเนี่ยน่าจะมีความพิเศษแล้วก็ทุกคนคาดไม่ถึงมากๆอย่างเช่นแขกรับเชิญกิจกรรมต่างๆในงานผมบอกว่า ครั้งนี้คือคุณเก็บไปเป็นประสบการณ์ได้เลยแล้วผมเชื่อว่ามันจะไม่มีสไตล์นี้อีกแล้วเพราะเราอะทำ คิดทุกอย่างคือ กะให้คิดต่อไม่ได้แล้วคือทุกอย่างคือมันจบในงานนี้แล้วอะครับ
แต่ละคนแชร์ความคิดยังไงบ้างถ้าพูดถึงลูกทุ่งเราอยากจะเอาความเป็นตัวตนเรามันมาเสิร์ฟยังไงบนเวที ใน MV อ่ะ
ใน MV
เอาเพลงก่อนอ่ะเอาเรื่องเพลงก่อนเป็นไงบ้างมันคุยกันยังไง
เพลงเนี่ย ยาก
เดี๋ยวเราได้ฟังแล้วแต่เอาเท่าที่เราเล่าได้แต่ไม่
เดี๋ยว
spoil
ได้ฟังแต่ว่าเราไม่ได้ทำ MV นะ หรือว่าทำ
อาจจะต้องรอดูอาจจะต้องรอติดตามดูว่าจะมีหรือเปล่าแต่ว่า วันนี้ปล่อยเป็นเพลงให้ทุกคนได้ร้องไปก่อนแล้วเราก็จะมีโชว์ในงานคอนเสิร์ตให้ทุกคนแบบได้เต้นได้ม่วนกันซึ่งเพลงนี้ รู้อยู่แล้วว่าเป็นเพลงเร็วต้องมีท่าเต้นอยู่แล้วครับก็อยากให้ทุกคนสนุก
อันไม่งั้นพี่ถามวอลกับหยิ่นว่าอะไรที่มันรู้สึกใหม่ที่สุดสำหรับเราที่เราไม่เคยทำในเพลงนี้โดยไม่ต้องเอ่ยถึงเนื้อเพลง เราไม่เคยทำอะไร
ความกวนขนาดนี้คือเป็นเพลงที่กวนมากแล้วก็ อย่าไปเต้นคนเดียว จริงอย่าไปเต้นคนเดียวอันตรายเสี่ยงอันตรายมาก แล้วก็
มันเสี่ยงอะไรมันเสี่ยงอะไร
มันเสี่ยงแบบคนอาจจะแบบ
ล่อเป้า
ล่อเป้านิดนึงนะฮะ
อาจจะล่อเป้าได้
ใช่
แล้วเรื่องเต้นเราได้ไหมบอก
ก็ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วเตรียมพร้อมกับการมันในโชว์ครั้งนี้มากๆ
คาดหวังได้ยินแล้ว เรื่องเต้นเรายังไงบ้างเพราะถ้าเขาม่วนจอยมันต้องเต้นด้วยกัน
มันต้องด้วยกันเลยครับก็มันก็ไปได้ก็คือถ้าเราเน้นม่วนจอยที่ขยับไม่ยากมากไม่ซับซ้อนแต่ทุกคนเข้าถึงง่าย แล้วก็สไตล์เพลงนี้จริงๆผมชอบอยู่แล้วด้วย แล้วก็จริงๆมันเป็นสไตล์เพลงที่ผมมาเคยนำไปร้อง ในคอนเสิร์ตตัวเองบ้างหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเพลงไทยมันมีไม่เยอะ
เออ
แทบจะใช้หมดแล้ว
อ่า
มันก็เลยสร้างใหม่เพลงหนึ่ง ไปเลยซึ่งผมชอบอยู่ครับ
อ่า อันนี้คือมันจะเร็วหรือว่าจะ medium หรือว่าจะ
เร็ว
เร็วครับ
เร็วเลยครับ
แล้วเรา ซ้อมร่างกายยังไงอ่ะ
คือผมนึกไม่ออกเลยถ้าเกิดมาใช้ในอีเวนต์เนี่ยมันจะบันเทิงมากเลย
มันต้องเต้นด้วยนะมันจะมาอะคูสติกไม่ได้นะ
โหถ้าใครทำอะคูสติกได้ก็คือเก่ง
อ่า
คือเก่ง
เออมันเหนื่อยมากอะร้องไปด้วยต้องเต้นด้วยอะ
มันก็เหนื่อยแต่ว่ามันรู้สึกได้ปลดปล่อยครับ มันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งใช่
พอทำเสร็จแล้วมันโล่งไหมหรือว่าไม่น่าทำมันเหนื่อย มันมีคิดว่าโจทย์มันยากเกิน
มันมีคิดมาแวบหนึ่งเหรอว่า
ว่า
น่าจะน่าทำดีไหมอย่างนี้เหรอ มันก็มีแหละครับ
มันต้องมีระหว่างทางอ่ะ
แต่ แบบคือมันจะมีให้ความกลัวว่าเราจะกล้าทำในสไตล์นี้หรือเปล่าเราจะเหมาะกับสไตล์นี้หรือเปล่าแต่ว่าพอทำไปแล้วก็ มันได้สนุกคือเราสนุกด้วยตัวของเราเองแล้วอันนั้นคือ complete แล้วครับ ที่เหลือก็คือกำไรว่าทุกคนจะสนุกด้วยยังไงคือเราทำไปเราไม่ต้องคิดเยอะว่าอยากทำอะไรก็ทำอย่างนี้ดีกว่า
ได้ยินอ่ะกังวลไหม
ในเพลงนี้ใช่ไหมครับที่จะปล่อย ไม่กังวลผมรู้สึกว่าผมถนัดเพลงแนว
โจโจ้เหรอ
ถนัดแนวนี้ครับที่ไม่ต้องเน้นการขับร้องมาก
เน้นโชว์ step เหรอหรือว่าเน้นแบบ
คือตัวเพลงมันจะเน้นสนุกบางทีเราไม่ตรงโน้ตบ้างขึ้นลงบ้างอะไรเงี้ยมันก็ได้
ตาม feel ตาม feel
มันเป็นเพลงตาม feel มันก็เลยสนุกผมมันก็ร้องได้ทุกคนแล้วก็แต่ว่าพอเอาเข้าจริงเนี่ยพอทำเป็นเวอร์ชันที่มันจะต้องปล่อย official อ่ะยากนะอยู่ในห้องอัดนี่คือมันต้องใช้ feeling ร่วมร้องอะไรเงี้ย
ต้องมันต้องมี energy ตลอดเวลา
ใช่พี่ที่เป็นโปรดิวเซอร์ผมไม่บอกชื่อแล้วกันถ้าบอกไปคือรู้เลยว่าเพลงอะไรอะไรเงี้ยรู้สไตล์เลย ก็คือเขาก็บิวว่าเฮ้ยพี่ไม่ต้องการนู่นนี่นั่นพี่ต้องการ feeling ถ้า feeling มันดีปุ๊บเพลงมันได้แน่นอนเลยร้องไปเหงื่อแตกไปเปิดแอร์เย็นๆ เหงื่อแตกมากเลย
เราเอาตัวตน เราตัวตนของเราใส่ไปยังไงอะตัวตนของเราเราชอบอยู่แล้วแต่เราตัวตนความเป็นเราใส่ไปยังไงยิ่งพอฟังปุ๊บรู้เลยว่าเนี่ยเป็นหยิ่นวอร์รู้สึกอ้าวมาแล้ว
อันนี้ผมฝืนตัวเองมากเลยนะ
โอ้โห
ใช่
แต่เป็นคนเรียบร้อย
เป็นจริงๆเป็นคนเรียบร้อยแล้วก็เป็น
ใช่ใช่ที่ติดตามตลอด
นิ่งๆเข้ามาทำอะไรอย่างนี้มันก็ฝืน
นิ่งๆไม่ขยับตัวเลย กินเช้าไหม มันเอาตัวตนใส่ไปยังไงบ้างในเพลงนี้
มันก็ฝืนเอาตัวตนของเราที่แบบซ่อนอยู่เอาไปใส่
ซ่อนอยู่ด้วย
แล้วตอนอัดเนี่ยยังเป๋อยู่เลยนะครับ
อ๋อหาทิศทางไม่เจอเหรอ
ยังล่างมาเลย ปุ๊บยัง
อ๋อหาไปอ๋อที่ต้องลุกอ่ะ
ใช่เห็นไปอัดแล้วก็คือมันต้องใช้ feeling ครับ
มันต้องโยกตามด้วย
ก็ ต้องใช้ได้แต่ท่อนบน
อ๋อจ้าใช่ใช่
ใช้ได้แต่ท่อนบน
ใช้ครึ่งบนอย่างเดียว
ใช่เพราะว่าครึ่งล่าง ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ครับ
ขยับไม่ได้
ใช่ครับ
ไอ้กี่รอบสำหรับเรา
เร็วมาก
เอ้า
เร็วมากจริงๆเร็วมากเพราะว่ามันเป็นเหมือนความสนุก เราไม่ได้สนว่า จะต้องโน้ตนี้มันจะต้องมี ความสมบูรณ์แบบอะไรเราไปเน้นเรื่องความสนุกความ joy อย่างเดียว
มันมีท่าเต้นไหม
มีครับ
มี
แล้วคิดว่าเราได้ไหม หรือว่า
คือถ้ามัน basic ครับผมเชื่อว่าตรงนี้แหละทำได้แทบจะหมดเลย
แล้วถ้าคนจะเต้นตามอ่ะ
ได้
เดี๋ยวเขาก็มีลายเส้นของตัวเอง
ได้ได้ครับ
มันจะมีท่า main มีท่า main
อ๋อของใครของมันเหรอ
แต่ที่เหลือก็ไปสร้างลายเส้นเอาเองได้
อ๋อ
แล้วจะเติมแต่ง
ซึ่งในทุกโชว์เราก็จะเห็นลายเส้นใหม่ของหยิ่น
อาจจะได้เห็นอาจจะ
อาจจะแบบว่าไม่ต้องเป๊ะมากตาม
ไม่ต้องไป feeling เลยเพลงนี้เน้น feeling จริงๆครับผม
ถ้าลูกค้าขอโชว์ในงานอีเวนต์เราจะไหวไหม โอ้โหจะหายใจสิ
คือดูผมอ่ะก็อาจจะต้องเครียดไปดูธีมงานด้วย ถ้าธีมมางานไฮโซเลยเนี่ยอาจจะ
จะมาโจ๊กไม่ได้
contrast นิดนึง แต่เราไป
ด้วยความที่เราเป็นคนเรียบร้อยเราได้มั้ยถ้าลูกค้า
จริงมันก็ฝืน ลูกค้าของผมได้อยู่แล้ว ได้อยู่แล้วผมทำอะไรได้หมด
อ่ะขยับมาที่คอนเสิร์ตเป็นไงบ้างโปสเตอร์ออกมาแล้วอันนี้ออกมาแล้วเป็นไงตื่นเต้นไหม
โหตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นแล้วก็เราก็ซ้อมช่วงนี้ซ้อมอย่างหนักมากครับ ซ้อมแทบทุกวันทุกวันเลยแหละครับแล้วก็เตรียมเพลงเตรียมอะไรให้ มันดีที่สุดใช่
เรากังวลไหมเพราะหลายคนมองว่าตั้งแต่ออกคอนเสิร์ตเราเล่นใหญ่มาตั้งเป็น ไอ teaser ที่เป็นแบบเป็นภาพยนตร์สั้นเลยนะ มันยังไงกดดันไหมที่พี่จะถามปกติ
ก็อย่างที่บอกคือทุกงานที่เราทำหรือทุกโปรเจกต์ที่ทำมันจะมีความแวบหนึ่งเข้ามาในหัวว่า เอ้ย เราจะทำได้ดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอคิดถึงเรื่องว่าจริงๆเราทำแค่ พอสนุกพอเราทำเต็มที่แล้วอ่ะเรื่องอื่นก็คือกำไรที่ทุกคนจะได้ดูที่ทุกคนจะได้เสพกันถ้าเราทำเต็มที่ของเราแล้วผมรู้สึกว่า มันก็จะไม่มีมาเสียดายไม่มีมาเครียดอีกแล้วเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็คือฝึกอย่างเต็มที่ซ้อมอย่างเต็มที่แล้ว
ทุกคนในทีมก็รู้แหละครับว่าเรา ทำให้สุดไปเลยทีเดียวเหมือนเข้าใจตรงกันว่าอาจ ไม่อาจหรอกไม่มีรอบสอง
อ่า
หมายถึงว่าคงจะ หลังจากคอนเสิร์ตเนี้ยคงจะไม่มีทำธีมลูกทุ่งรอบที่สองอะไรเงี้ยนั่นน่าจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่ทำมาแล้วแล้วก็ใส่
อ่า
ไปแล้วทุกอย่างจริงๆไม่ว่าจะเพลงดังในตำนานเพลงในแต่ละยุครวมมาหมดแล้วอะไรเงี้ย รวมทั้งแขกรับเชิญด้วยก็ถือว่าเป็น ผมว่า top tier ของวงการลูกทุ่งเช่นกันเนี่ยก็มาแล้วก็รู้สึกว่า complete ละไม่มีอะไรต้องกัก
ในทีมนี้มันยากกว่าทีมที่เราเคยโชว์มาบ้างอย่างเพลงป๊อปเพลงร็อกเพลงแดนซ์เงี้ย
สำหรับผมนี่ ผมให้ที่สุดเลยนะ คือพอได้สัมผัสแล้วคือเพลงป๊อป มันยังดูเป็นการเหมือน อุปมายังไปดูการเหมือนแบบอายืนจิบกาแฟ
อาจจะหล่อๆได้อ่ะ
แล้วก็เล่าเรื่องได้ผ่าน เนื้อเพลงที่มันอาจจะซ้ำ verse ซ้ำ hook
อ่า
แต่ลูกทุ่งนี่เหมือนกันแบบ
accent น่ะ
verse แรกคือ ผมกำลังจะจกส้มตำเข้าปากคุณลงมาปุ๊บแทนที่ verse สองจะไปจกส้มตำอีก ผมกำลังจะนำจานไปล้างแล้วนะที่มีคุณอยู่คือมันดูเล่า detail ละเอียดมากเลยเนื้อเพลงมันเยอะมันโอ้มันชัดมากเลยว่าความยากมันคือเนื้อด้วยแล้วก็ การเอื้อนในแต่ละลูกเอื้อนขึ้นเอื้อนลง ผมแทบกรี๊ด
มันเป็นปัญหาการร้องเพลงเพราะว่าลูกทุ่งมันต้องร้องไปแล้วมันต้องมี energy ไปด้วยมันต้องเต้นไปด้วยอ่ะ
ใช่ครับคือคนละ แนวกับที่เราเคยทำมาเลยครับอะไรคือมันเป็นศาสตร์ที่ยากมากๆแล้วถ้าไม่ใช้เวลากับมันจริงๆเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ยากแล้วก็ถ้าเกิดไม่เกิดความเคยชินเนี่ยมันก็จะยิ่งยากก็เองซึ่งเราไม่ได้ชินกับเรื่องนี้เลยเราก็เลยต้องซ้อมแบบให้ได้เต็มที่ที่สุดอ่ะใช่ครับ
ร่างกายล่ะ ร่างกายอ่ะ ของวอร์มก่อนร่างกายพร้อมแค่ไหน
ดีขึ้นในทุกวันครับแล้วก็พยายาม save ตัวเองแล้วก็รู้สึกว่า เป็นไปในทางที่ดีมากๆขึ้นทุกวันเลยครับ เริ่มซ้อมเริ่มเต้นอะไรแล้วก็ทำได้ ไม่มีอันไหนที่เสี่ยงต่อการบาดเจ็บหรือว่าอะไรเงี้ยครับก็สามารถทำได้เรื่อยๆเลยครับ
หมอไม่ต้องบอกให้ระวังเลยใช่ไหมหมายถึงว่า
คือหมอก็แค่บอกว่ามันจะมีท่าที่เราไม่ควรทำอย่างเช่นอาการ การทำให้เข่ามันบิด หรือว่าการที่มันต้องกระแทกหรือเฉือนอะไรอย่างเงี้ยนอกนั้นทำได้หมดงอขาเดิน อะไรอย่างเงี้ยครับได้หมด
ติดขนนกได้ใช่ไหม
อะไรนะครับ
ติดขน
โอ้โหได้อยู่แล้วครับยิ่งเบาขึ้นด้วยติดขนนกแล้วเราเบาขึ้น
นก
ไม่ได้
ไม่เกี่ยว อาจจะบิน
สิ่งที่หนูคิดกับสิ่งที่พี่คิดคนละเรื่องเลยนะขนนกอ่ะ
อ๋อคนละเรื่องฮะ
อ่ะพี่ยินเตรียมร่างกายยังไงบ้างเพราะมันเหนื่อยแน่นอน
ก็ ถ้าเตรียมร่างกายผมว่าเราออกกำลังกายกันอยู่แล้วความเหนื่อยไม่ใช่ปัญหาแต่ว่าเผอิญว่าแต่ละคนก็เกิดการบาดเจ็บเกิดขึ้นอย่างผมก็เอ็นข้อเท้าอักเสบจากการเตะฟุตบอล ใช่แล้ว มันก็จะมีองศาที่คนนึงทำได้คนนึงทำไม่ได้เราต้องมาหาท่าตรงกลางกันเกิดขึ้น พี่วอจะเป็นท่าบิดเข่า
อ่า
ที่อะไรเงี้ยไม่ได้
อ่ะของเรา
ผมได้แต่ผมจะเป็นท่าข้อเท้า
ข้อขา
ที่ไม่ได้ ท่าสไลด์อะไรใดๆแล้วก็ต้องเป็นเรื่องของ choreograph ที่เขาจะต้องคิดแล้วก็ปรับ
ซึ่งเป็นหน้าที่คนกราฟ
ใช่เป็นหน้าที่ของทางนู้นที่เขาคิดแต่ว่า
ไม่ใช่เต้นอยู่มีกายภาพในกลางเวทีนะ
ไม่น่ามี <laughs> ไม่น่ามี
อาจจะเป็นท่าแบบเนียนๆคนไม่รู้
อ๋อที่มันบิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ
บิดนิดนึงก็คือผู้คนคิดว่าเป็นท่าเต้นแต่จริงๆยืดอยู่
แต่ถ้าเกิดขึ้นวันแรกวันที่สองอาจจะนั่งบนรถเข็น ไม่ใช่
จะได้ดูแตกต่าง
แตกต่าง
เมื่อกี้เราพูดว่ามันจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายทำไมเราถึงแบบถ้ามันแนวถ้ามันมาแล้วมันได้ทำไมเราไม่ต่อเลยอะแนวลูกทุ่งอะ
มัน
อะไรใหม่ๆนะ
จริงๆอ่ะ คือทุกโปรเจกต์นะเอานี้พูดตรงๆเลย ทุกคอนเสิร์ตเราทำเหมือนเป็นงานสุดท้าย ทุกคอนที่ไม่คิดว่าจะทำต่อแล้วจริงๆเพราะว่าเราเลือกมาแต่ละอย่างเนี่ยไม่คิดจะต่อยอดเลยครับคือเอามาหมดเลย
ทำไมอ่ะไม่คิดจะสานต่อความดังเหรอลูก
ไม่คิดจะสานต่อคือโชว์ทุกโชว์เราคิดว่ามันเป็นอันสุดท้ายหมดแล้ว ถ้ามันต่อได้มันก็จะมีเข้ามาเองแต่ว่าเราคิดไว้ก่อนว่าพื้นฐานคอนเสิร์ตเรา ทำให้มันจบนะอย่าไปคิด save ว่า กักเผื่อคอนที่2คอนที่3 ไม่มี
งานหน้าอย่างนี้เหรอ
เราใส่เหมือนเป็นงานสุดท้ายเลย
แล้วถ้ามันประสบความสำเร็จนะ
นะ
ถ้ามัน success เราจะ
นี่อย่าบอกนะผมต้องเดินสายเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็อัน นี้ก็ยากแล้วอันนี้ก็ต้องมาเครียดเป็นเรื่องของปล่อยเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าว่าเราต้องเครียดว่าเราจะทำอะไรต่อดีนะ
เราโฟกัสเป็นคอนเสิร์ตดีกว่าเนาะ
ซึ่งมันเหลือน้อยแล้วฮะจริงๆฮะมันเหลือน้อยที่จะทำแบบ ที่จะต้องมาคิดอีกทีว่าเราจะทำอะไรให้มันไม่ซ้ำกับงานเก่าเพราะว่า
มันทำมาทุกอย่างแล้ว
เราทำคอนเสิร์ตเราทำเหมือนเป็นสุดท้ายตลอดทุกคอนเสิร์ตคือทำเหมือนเป็นคอนสุดท้ายแล้วก็ค่อยไปเปลี่ยนธีม
เอาเริ่มใหม่ปีหน้าใหม่
ง่ายค่อยไปเริ่มใหม่เลย
ปลายปีหน้าเอาใหม่
ไม่ได้คิดไม่ได้วางแผนเลย
ปลายปีนี้คือลูกทุ่งแล้วปลายปีหน้าค่อยคอนเสิร์ตใหม่
ไม่กักใช่ไม่กัก
ก็คงก็ต้องไปเครียดอีกว่าจะเล่นอะไร
เราหมดแล้วนะ
หมดจริงๆหมดเลย
มันหมดแล้ว
ฮีโร่ก็มาแล้ว
เราทำหมดแล้ว AI ทำไปหมดแล้ว
ใช่
หมดแล้ว
ผมไม่รู้แล้วเนี่ยเอาจริง
นั่งมองเฉยๆ
อาจจะเป็นคอนเสิร์ตคนอื่นเนี่ยเราไปดูแทน
เอาไปนั่งดูเป็นคนดู
ไปนั่งดูแล้วไปนั่งดูไป
อ่ะให้ฝากเพลงกับฝากคอนเสิร์ตฝากเพลงก่อน
ได้เลยครับก็6 โมงเย็นนี้6 โมงเย็นเนาะ
ครับ
เราก็จะปล่อยเพลงชื่อโสด
ทุกฤดูครับ
ทุกฤดูครับผม ฟังได้
ใช่
สตรีมมิ่งทุกช่องทางไหมนะไม่รู้
ก็ปล่อยวันนี้แหละครับ6 โมงเย็น
ไม่ง่าย
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ฝากคอนเสิร์ตด้วยครับดอกนีออนรอรักนะครับของหยิ่นวอร์ก็โชว์วันที่ 11-12 ตุลาคมนี้ครับก็ อย่าลืมมาดูอย่าลืมมาอุดหนุนกันครับแล้วก็ใครที่ต้องการจะรู้บทสรุปของนี่ดีกว่า ใบให้คุณฟ้าคามกับพ่อจี
ทุกคนอาจจะลืมไปว่าจะมีนู้นแต่ว่า
อาจ จะต้องไปดู
ผมว่า2 Multiverse นะที่เราทำกับสุภาลัยก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง แต่ว่าอันนี้เราก็
แต่ว่ามันต่อเนื่องกัน เป็นเรื่องที่ต่อเนื่องครับ ก็อยากให้ทุกคน ไปดูบทสรุปด้วยกันในงานคอนเสิร์ตครับ
ก็คือไปเฉลยตรงนั้นเลย
ใช่ ว่าจะเป็นยังไง
การต้องเตรียมอะไรไปบ้าง
นะ
เตรียมเทชชู่แก้ปวดหรือว่า
อาจจะไปปวดวันต่อไปครับเพราะยาแก้ปวดไม่ต้องเตรียมมา ไปกินตอนเสร็จงานก่อนดีกว่า ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ